ตาผมมีเฮง ได้เลยครับ
ครับ
ตาผมมีเฮง
มันมัวนะขอโทษเลยนะครับ โอ้ตัวงามอยู่
เนี่ยเลย
ปรากฏของการเนี่ยเฮ้ก่อน วู้ไปนะ
ไอ้
ปลาดุกอุ้ย
ไอ้
ปลาโต สี่ช่วงกินห่างหมดเลย เจ้าเราไปกะ มาหมดนะครับ งามอยู่
นี่นะ อย่างนี้ได้นี่ ผมไม่ดีพี่ โอ้
ผมไม่กินนอก
มีนอก ผมไม่เคยอยู่นอก
ตัวมันตัวมัน พอได้ปน ปนจะได้นักปิ้ง เสียงอึกบ่เพ่คนเลยเลย สงสัย มันเกิดปีบ้วนยังเส้นเวทเขาในลุงสีเลย เกิดปีบ้วน กินมันนะครับถ้าเสือเถอะ
บนเกิดสิ่งอย่างนี้
เป็นไงห้องลายบุญ จักกันหน่อย
มันจะมองแง่มั้งครับ
กลางขาวเพื่อเลยเนาะ
หัน
มันนั่นที เอาละครับ
เอาเรื่องวะ
รอบแรกมันกากครับได้สองตัวก็แล้วอึกอะ สองกิโลสอง เหนียวไว้เหนียวไว้ โอ้แต่รุ่นนี้ เอาไล่ไปก็เอาเหมือนกันเด้อ
ปนปน
เฮ้
ปนหลัง
โอ้ปูหน้าปูหลัง ขอเสียงหน่อยละอึก โอ้ นี่รุ่นสี่ตัวโลนี่นะ
ใช่
นี่ไปเอ๊ะใช่ไหมอ่ะ
ไหนฮะไหนฮะ
นี่อาลาด
เอ๊ะเอ๊ะเพื่อนเนี่ยเทียบกันเขาบอก
เออ
ใช่ใช่จ้างมา มาอายองเอาจ้างโอ้โหมา
เออ
ไม่เอ๊ะเนี่ย
นี่เราแหลกอยู่นะครับตอนนี้ น้องสีจะใส่ลูกป่านะครับอืม เพิ่มความมั่นใจมาให้มันหน่อย <laughs> ลูกปลาหมอหรือปลาเสด็จนะครับอืม เนาะใส่หมูปอใหญ่
ว่ามันคืนมันง่าย
อืมสีออกมาวันนั้นนะครับพอดีไม่ได้มาตัวแก ติดภารกิจนะครับที่ไม่ได้มาถ่ายทำสักคำ ใจปลาหมอล้วนๆ <laughs> จะฟันกับนี้ก็
ไม่ รุ่นเดียวกันนะแบบนี้
เออใส่เดียวกันหมด ครับ
บึดเลยเนี่ยเท่านะ
แม่นแม่นต้องดึกๆหน่อยนะครับโอ้ปลาเนี่ย
ไปบุญแล้ว
น้ำพุติ้ว
ไปบุญแล้ว
ค่าหลบหน้ากะ
โอ้รุ่นนี้ก็รู้อย่างนั้นเนาะ
เออเหมาะอยู่ ทีมงานนี่ผมมีสร้างภาพนะครับเออ
มีแหละ
ป่าธรรมชาติล้วนๆนะครับ ถ้าสร้างภาพจะมาถ่ายสิบนาทีก็กลับละ <laughs> อันนี้ต้องมาอยู่กันเป็นคืนๆนะครับ เพื่อเอาเอฟ คลิปหมุนๆให้ เอฟ ซี ได้พอนะครับ
นี่ของแต้แล้วนะนี่นะ
แม่น แอ้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> เดี๋ยวเมนูต้มป่านะครับคอยติดตามในช่องชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี นะครับเข้าไปดูแล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเน้อนะครับ โอ้เน็ตลู ลากของขึ้นค่ะ
ขึ้นเลย มึงไปยืนทำเหี้ยอยู่อย่างนั้นนะ เดี๋ยวก็ถอดเบ็ดมึงแหกกะบะ
ลากขึ้น ใจ โหน้ำตกน้ำ
พอหน้าทางใดนั่น ป่ากระเดี่ยวยังไม่อยู่เลย
<laughs> การเวทอ่อนแอคชั่นงาม ก่อนไปตัวว่าไปส่งเขียดน้ำหน้าก็ไม่ได้ว่าเออความจะ
ได้
เออถือเขียดมันไม่ได้รุ่นด้วยกัน
เราอะ เราไม่ได้ติ๊กอะ
เออขนาดนั้นก็ อืม
เราไปทำลิขสิทธิ์ให้มาได้
อืมนี่เป็นแม่น้ำห้องใหญ่นี่ป่าเสด็จไซโบนครับ ไปครับอันนี้รอบแรกหมดละ เก้าสิบคนหลัง
เขียว
โอ้นี่กบเขียวก็นี่
เขียว
เออครับ บ้านห้องเกียรติคานะครับทากอื่นห้องจะได้
ถ่ายเหรอถ่ายเหรอ ถ่ายกันรู้เลย
เออ
ประจัน
นะ เออเวลาโดนน่ะมันจะหล่นอย่างจักกาเดียน
ก็ประจัน เป็นบัตรหน้ากัน
เดี๋ยวก็มาลุ้นกันรอบสองนะครับ อ่าเดี๋ยวสรุปยอดของลุงสีกัน แต่เส้นเอื้อหัวได้กี่ตัวสักกี้ อย่างไก่อันละนะครับคืนหนึ่งสองรอบสามรอบก็ถึงสุดยอดแล้ว ถ้าไปใจเบ็ด ร้อยเป็นร้อยลักร้อยเนี่ยนะครับ การดีเนาะอุ้ยเนาะ
เฮ้ยบ่ได้กินผมกล้าเข้าไปเปิดเอาเลย
มาแล้วมาแล้ว
เออลูกสี
อ๋อ เออได้กี่ตัวกี้
เนี่ยเนี่ยดูลุงสีก่อนดูลุงสีก่อนดูลุงสีได้มาจะนั่งไง
สามตัว โอ้
ลุงสีลุงสี
อืม
มึงห้ามผ่านปิดตัวนะ
นี่แหละ
แน่
เออตั้งรอบละกี่กิโล
เอาเป็นโลไปเลย
เออ
ไอ้กิโลหน้าไอ้กะ
อืม ขอเสียงหน่อย เออ
เฮ้ยก่อนเนี่ย
อ่ะลูกสี กระสังอยู่ไหน
โชว์โชว์โชว์หน่อยแล้วโชว์หน่อยแล้ว
อ๋อไปพวกลูกสีเอาปากขัง
โชว์สวยไงโชว์กัน
ไอ้เขาว่าไง
อืม
เดี๋ยวไอ้เขา
ปรากฏกับตัวงาม
มีปากกดกูว่าเนาะ
นี่ก็
ป่า อันนั้นป่าอย่างนั้นนะ
นี่ปลาดุกอุยเนี่ย
บิ๊กอุย
อืม
บิ๊กบิ๊กอุย
เออปลาปลาดุกธรรมชาติเลยนะนี่นะ ปรากฏไว้เลยลูก
ไว้
ต้มส้ม
บาใจแล้ว
ครับ
ใจจะได้
อ่าตายเนาะ
อืม
ถ้าหน้ามันไหลๆมันครับปรากฏมันจะอยู่
นี่มันต้องน้ำไหลกัน
ว้าว
นี่ต้องเอาไว้เนาะ
เออแล้วไปเตอะ เออปลากระมงงามมงงาม รอบแรกอยู่นะครับตะกี้เขา เขาเหยื่อนั่นเติมเข้าไปเยี่ยมลูกปลาหมอ
อืม
นะครับ เดี๋ยวแต่จะ น่าจะได้ผลกว่าเครียดนะครับ สุดยอด ได้ตัวสักกึ่งโลกึ่งโลนะ บึดอาหารแน่เนาะ
นี่
นี่ดึกมานะครับ
ตัวได้เจ็ดตัวแล้ว
ฮะ
ได้เจ็ดตัว
เออปรากฏนี่ไปต้มครับ
ทำได้อะ
ครับ
ทำได้กะ
เออ
คิวหัว คิวบ่หักเลย
ไป รอบสอง สี่ทุ่มปลายแล้วครับอืม สี่ทุ่มปลายแล้วลุง
เจ้า
ห้าทุ่มซะมะ
ห้าทุ่ม
ทิ้ง ทิ้งระยะมือลงไป ไป
ห้าทุ่มสิบสามแล้ว
เมกา อืมไป
ทิ้งระยะห่าง
อืม เอิก ไปก็ก้อนเลยเป็นห่วงเงาใช้เบ็ดจริงเนี่ยก้อนไม่พอเนี่ย
อ๋อไปอยู่คนเดียว
คนละฟัง
ได้ได้สอง
นี่
โอ้ยเนี่ยเฝ้าเนี่ย
เกียร์น้ำนะ ได้สองเกียร์น้ำนะ
อ่า ที่หมาเฮานี่งงงงแล้วเหลือลุงเฮ้ย
ฮะ
ฮะ ไอ้อู้เรื่องเกียร์เนี่ยมันได้อู้ด้วยนะ
มากิน
ว่าจะเต็มก๊อกเลย
กินกับ หมาลักกับแก้มตัวได้นะลักเหล้าแม่นกับหุยจะให้แตกเลย
มึงเอาเขาไปมาดิ
เอาไปก่ะ
มึงมาไปเห็น
เยอะมดก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ตามก็ออกจะตีอยู่นะครับ เออ
หลังนี่เนาะ
โอ้เหมาะจะได้ได้ทิ้งช่วงมันเมินไปหน่อย นะครับ เอา
ขนาดนักมุดเนี่ยนี่นะ
เนาะ ดึงลงอย่าง
ดู อ๋อ
ยาติด กัน ในหลังหน้านี่มีการเคลื่อนไหวละหนุบหนุบละ
ลุดไปได้เหรอ มันตามนะ
อืมมันกลิ่นดีๆเนี่ยเนาะ
เนี่ย
เดี๋ยวบางทีมันกลิ่นปากมันติดมินไปหน่อย
อืม
เริ่มค่อยติด โอ้หลังไหนหนุบหนุบอี
คนนี้ก็
<laughs> ปากอะ
ผมว่าอยู่ได้อยู่
<coughs> เออนึกว่าปากกินพี่
อ๋อ ลูก ลูก
<laughs> เครียด
ลอย
เครียดจะตายครับ ต้องเปลี่ยน นี่ก็รอบสุดท้ายแล้วกันลุง
ประมาณนั้น
ฮะ
แต่จะประมาณนั้น
<laughs> รอบนี้ใจไหม หนึ่งส่วนสามแล้วยังไม่มีการเคลื่อนไหวเลย
อืม
นะครับ ข้างบางทีเขาทิ้งช่วงไว้มือลงไปมันก็ไม่ดีนะครับเพราะป่ามันกินแล้วมันจะรุด อืม
สูงเหมือนนี่นะ
เนาะ
มีผลอยู่
เดี๋ยวมันเกี่ยวมันเกาะปากมันไม่ค่อยดี ข้างหลังนี่ อืมเอาสายมาวันไป
ไม่ใช่ป่านะนี่นะ
อืม
เดี๋ยวติดก็ติดมันเนาะ
นั่นแหละ มันประเภทปลากดนี่ดีกะมันไม่ค่อยรุดนะ
เอาเนี่ย อืม ปรากฏนี่มันเหนียวเนี่ย
ครับมันเป็นปลาหนังนะ
ปากมันเหนียว
ใส่ลายพุ่นจะดังเลย
ว่า
<laughs> อึกก่อน ก็ก่อนมาประกบว่าอึกกลัวมันตกน้ำ ใจยัง
เดี๋ยว เปิดไปเยอะแล้ว
ใส่ กำลังให้
อืม ง่ายกันแล้วนะ
อืม แปลกแต่ขอสิบสามเนี่ยบ่บ่ค่อยลื่นเนาะ
ไปลิ้นนะอืม
สังเกตแล้วนะครับ อืม
ลูกใจเจอลุงพอโอ้ เบ็ด เบ็ดนี่เข้าท่าว่ะ
ครับมันเป็นยี่ห้อมารุไซโก้นะลูกเนาะ
มีใส่กูเนาะ
ครับ
ดูกัน
กี่ตัวอะไรพวกกี่ตัว สี่ สุดยอด <laughs> ใจอ่อนกันเนาะ ส่องไปตั้งหน้ากันเป็นสื่อเซ็ต เหยียด กลางข่าวเพื่อเขียบ เอ้เดี๋ยวผมจะได้อยู่ ถึงเจ้าก็นะครับเพราะว่า ผมก็มีภารกิจเดี๋ยวผมกำนะครับ
กินแล้วฮะ
ลูกซีมันกินน้ำกินทิ้งระยะห่างลงไป
ว่าเกิน
อืม
ปรากฏว่า
โอ้ปรากฏครับ ตัวจริงก็จัดงามนะ
อืมกินปลากัดนะนี่นะ
อ่า
กินปลา
เสด็จ
ปลาดุกกี้เนี่ย
เนาะ ครับเอาใส่สลับตอนไป พูดอาวุธให้หน่อย
ได้
อืม
ปัดขา
แม่นเพราะว่า ทุกอย่างยี่มันอันตราย
ยังเวทไหวบุญมักกันนะ
<laughs> บุญมากกว่า
มักหนึ่งปรากฏหน่อย
เออตึงมักเรียกอะไร ไหวบุญมักบุญน้ำพริกมัก
ลูก ใส่ถุง
มักเงี่ยง <laughs> นึกว่าไปเลย
ไปฮับยัง บุญมักจะตาย
เออ
มักหนึ่งปรากฏ
เอาหม้อ โอ้ ได้ไฟมันไก่ไปหน่อยเนาะ อืม
มาหันไง
หันหันกับไฟมงมงน่ะยกป่าอยู่
ไก่
เออไก่ ก่อนหอนตัวเนอะกลัวมันตก กลัวมันตกน้ำน้ำลึกนะ
เลิกหนาหน้ามันนะ
ลึกกล่าวว่าไปเลยเนาะหลอกไม่นะครับกำลังหลอกของไม่นี่ นี่ก็สามหลังสุดท้าย อันนี้ก็บทถือว่าบประสบผลสำเร็จตนได้ ป่ามันขึ้นลงลงนะครับเพราะว่า น้ำแถวนี้เป็นปิดปิดเปิดเปิดครับ
เนี่ยมันเสมอนะ
อ่ามันมาอยู่เสมอ เปิดสามารถเปิดได้ปิดได้นะครับนะครับข้างน้ำ เป็นอย่างนะครับเนาะสว่างหากินนะครับได้ฟองไม่ได้ฟอง เดี๋ยวก็มาลุ้นกันทำกรรมว่า รอบดึกก็จะออกคำกอนะครับ ทำอันก็สแตนบายแต่ตอนเจ้าไม่แน่ใจว่าผมจะได้อยู่มาใจกับลุงศรีเขา โอติดภารกิจนะครับปลูกนี่มีงานนะครับ
ที่ปากกามเป็นอย่างนี้
กลับก็เริ่มทำงานแล้วครับ ได้อยู่นะครับ นักได้น้อยก็เป็นบางเตืออยู่ที่ใหม่ ไม่ในป่านักมาในป่าน้อยปรากฏมันนะครับ โอ้
นี่กันนะ นี่บักขาม
อุ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตื้ออุ้ยกันก้องหา เปิดมาใจเบ็ดกันหมดไอ้ห้องผมก้าวอ่ะโทรมาเมื่อกี้
ที่ ที่
สงสัยจะโดนละ
นี่นะ
โอ้ยเนาะจะขึ้นไว้ละกึ่งเนาะ
หัวเราเนาะ
ย้อนมันติดบ่ค่อยดีนะครับมันรุดง่าย ธรรมดาปรากฏติดนี่จะบรุด
บักขามปากไทยเนาะ
นะครับ เออ
โนดนะนี่นะ
ครับแม่น
โนดโนด
หนวดมันจะโดนหนวดมัน
เดี๋ยวไหม
อืมเป็นยัง
ไม่เป็นยัง
ไม่เป็นยัง
ของอยู่ในน้ำก่อน
อืม
ไปไหน
เออ
ว้า เบ็ดนี่ไต
<laughs> พอพอปูกินเบ็ด โอ้ยโอ้แล้วตัวใหญ่ก่อนลูก
เบาบ่
เออปล่อยเถอะ ไม่ลำลูก
ตัวใหญ่เนาะ
เนี่ยปล่อยมันใหญ่
ใหญ่ๆโตๆเนาะวันหน้าไหนล่ะ นั่นมือใหญ่เลยนี่นะ ได้พุ่นกัน
เออ
โอ้โหไปเล่นเล่นก่อน
เออเขาเส้น ดู จะมาออกออกนะป่า
โอ้
ป่าโบ๊ะบะ
ออกไปที่เนาะ
ครับสนพี่น้ำตึกไปเนาะ ติดอยู่
ว้า
เออละ โอ้งามอยู่เนี่ย โอ้งามอยู่งามอยู่
ขอกัน
มันลึกลงไปก็จะปาดสายเพราะว่ากลัวปลามันตาย ตื้นกับปดได้อยู่ครับ เอาก็หมดแล้วนะครับ ง่ายหน่อยสักสี่ห้าตัวโลนะ ฮะเป็นไงสถานการณ์ก่อนกี่ตัวกี่
ฮะ
กี่ตัว สี่
ไอ้ไอ้ เอาไอ้ไอ้ตีแปดแปดมาตัวเด้อ
ไปไป
แปดขา
<laughs> ยังไม่ขา
โอ้
อ๋อ
ขาแล้วขาแล้ว
บรรยากาศยังค่ำคืนเที่ยงคืนละเออ
ไม่ได้กินสักโบกไอ้
เออดีมากโทรหาไอ้อย่างกี้
บ่
โดนของละอุ้ย
เพราะว่าไอ้ ไฟแช็กบ่มีผมดังไฟบ่ได้
หาว่า อืม
เสียหมดแล้ว
อ่ะเว้ยนี่เรา
มีกันเจอ
สุดท้ายนะคือนี่นะเรากลับนะ
ครับ
ว่าลงสีก็จะนอน อ่า นี่ตีหนึ่งแล้วนะครับ อืม
ตีหนึ่งนะ
ได้เป็นเนื้อสามตัว
อ่า
ตามตัว
ตีหนึ่งกึ่งแล้ว
ปลาซิวปลาซิวจุบ
เอ๊ะไปไหนโอเคเหรอ
เพ่ก่อน
เออโอเคยังมีแรง
ยัง
ยังมีแรง
ยังอยู่
ยังมีแรงอยู่
บัดใจถ้าได้ยังบักวันนั้นแหละรอบสามสี่ตัวยังมีแหงอยู่นะ
แม่แม่แม่
อันนี้บัดสักตัวนี่กะ
เราบางครั้งเราจะมารับอิ่มใจอะ
บางครั้งก็
เนี่
มัน
บันรับออก
ยช่วง
มันขนาดนี้มารับก็ได้
ที่
เอ
เนี่ย
อ
เรา
มา มาครับ
แต่ถ้ามากินบันรับก็ได้แต่ดู
นี่หลอบย้ำค่ำคืน
เราเหนียววันนั้น
นะครับ เดี๋ยวตอนเจ้าลุงศรีก็จะใจผมหลอบแต่คงจะปิกกลนะครับ เพราะมีภารกิจ
จะเอากี่ตีบอกอุ้ยเอาสีเหลืองเอาเด็ด
นะครับ โอ้อยากจะใจอยากจะลงคลิปทุกวันทุกวันนั่นนะ เพราะว่า อย่างก็ย้อนภารกิจเนาะงานรักครับมันยังมีอยู่นะครับ อาศัยเวลาพักมาได้นะครับมาถ่ายทำ ก็ย่างด้วยกันก็ ย่างด้วยกันเนาะ ก็ว่าสแตนบาย
เห็นไหมอะ
เดี๋ยวละ จมดินมั้ย ตัวหาคนนั่นน่ะกะ
เออ
เอาหน้าโกหู
เออ
เล่นโกกหูนะ
ไปเนี่ยมันตายไม้ล่ะ
ตายอ่ะ
มันเป็นโมงนี้
คืนนี่ก็เดินประมาณสักสี่ห้ากิโล ไปกลับไปกลับนี่ฮะ
ครับครับ
เออมันจะธรรมดานะครับ เพื่ออยากจะเอาคลิปนะครับมาให้ เอฟ ซี ได้พอนะครับ
นี่
หมายแต่ละหมายมันก็ต่างกันไปเนาะลุงเนาะ ตีกับป่านักตีกับป่าน้อยนะครับ ผมอยู่ในหน้าหมอก็บ่ฮู้นะครับ <laughs>
แม่น้ำมันนะ
นั่นก็เป็นช่วงเออเป็นจังหวะของ อันนี้ผมผมกำมือนะครับ ป่าขึ้นป่าลงนะครับ เพราะนี่มันไม่ใช่แม่น้ำใหญ่เพราะมันเป็นนั้นเป็นเป็นหนองที่แยก เป็นห้องที่แยกออกมาจากแม่น้ำกำนะครับ
มาขา
เออ เราได้ตีหนึ่งไป สี่ว่ากำลังเอาสักหลังค่ะ <laughs> เม็ดเก้าสิบกว่าหลังนี่นะ
เออ
อืมถ้ามาสักหลังนี่ก็ใจเนาะ เสียดายนะครับตอนเจ้าคงไม่ได้มาเก็บ บรรยากาศมันพอนะครับ เพราะว่ามีภารกิจนะครับ อันนี้ใจมาประมาณเก้าสิบหลังละ <laughs> รอบดึก สักตัวเถอะ กินแต่เนาะ เออสุดยอดเลย นะครับ ช่วงนี้มันอาจจะน้ำขึ้นน้ำลงเหมือนกัน ขอบคุณเป็นอย่างนะครับทำทุกวิถีทางละ <laughs> อยากจะ ได้คลิปดีๆ เอฟ ซี ได้พอ นะครับของอยู่ในน้ำนะครับเนาะ ได้พ่องไม่ได้พ่องครับ แต่รอบ แรกสองรอบที่ผ่านมาก็ยังได้อยู่ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที ผมไปพักกันเลยนะครับที่ห้าง อืมเจอหายหมอกเริ่มตกแล้วครับ หมอกเหมย แต่ยังไม่หนาวนะครับเย็นอากาศก็สบายสบายอยู่ เดินไปใจเบ็ด เดินสักสองกิโลสามกิโลก็ห้อนอยู่ <laughs> นี่ลุงสีก็ทำเต็มที่แล้วนะครับอืมมันได้เนาะรอบนี้ ก็เป็นอย่างนะครับ <laughs> รอบนี้ฟ้าว
ผมไม่อยากดูเลย
เออก็เหมือนกันแหละ เออ
ถุง <laughs> ไปแตกแม่ผม
โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณลุงศรีจะนั่งเนอะ
เจอนะเว้ย
นะครับเออขอบคุณเส้นอึกเขาเส้นก้อนเขานะครับกุ๊กก้อนนะครับ
เออกระแตด้วยนะ เกรงใจนะ
อุ้ยได้ว่าเมื่อกี้แล้วยังกำคอดอยู่
แต่ขว้างเนี่ย
ฮะ
มากินคนเดียวเซ่ว่ากับกำ
แล้วฟังนี่
ว่าไปเลยเหล้ามันเหลืออยู่เอาใส่ไว้เดี๋ยวใส่ในรถไปขวดเปล่าขยะ
ว่างอ่ะ
ไปเอาฟัง
โอเคนะครับขอบคุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามนะครับได้พ่งมาได้พ่งนะครับก็หมดเป็นอย่างนะครับเนาะ
นี่นะ
ครับใครชอบบรรยากาศนี้ก็ฝากกดติดตามครับช่องชีวิตคนนอก ช่องคือช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี นะครับ ลุงสีเคยนอนห้างนี่ไง
นอนนี่ก่อน
นั่นนี่ครับ
อ๋อตัวห้างนี่สุดยอดนะ
วันนี้จะนอนตัวอยู่
เอ๊ะ
อ่า
โอ้ห้ามว่ะ
ลูกสี
ไก่ ลุงสีว่าไก่
นักเดี๋ยวผมก็นะ
ลุงสีว่าไก่เออคนเดียวก็ไม่หักแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
<laughs> ก็นอนเต้กัน
บ่เมาเนี่ย
อ่าแต่เขาคงจะเดินทางกลับก่อนนะครับอืม
บ่เมาเนี่ยสอดสอด เราสมอยู่
มาเดินทางนี่ประมาณสิบกิโลนะครับบอกไก่ตัวใด
ขว้างนะ
โอเคครับคลิปหน้ามีอย่างแนะนำผมคอยติดตามนะครับใครชอบบรรยากาศแบบบ้านๆแบบนี้นะครับสองว่าหากิน อย่างคนบ้านนอกเขาก็ฝากกดติดตามครับช่องชีวิตคนนอก ช่องคือช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี นะครับงานหน้ามีแก้มือแน่นอน นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเป็นทางใดผมก็คอยติดตาม เอา เออขอเสียงหน่อยเอาวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกครับทีมงาน
เมียนายแพ้ก่อน
เออไงยังดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แหงดีอยู่